มองดาวใส ผ่านใจเต็มฝัน คนอยู่ทางบ้านจะรู้หรือเปล่า คืนนี้มีหนึ่งคนเหงา ฝากคำกับดาวบอกว่ายังห่วง ในวันที่นกบินแรมทางโบกปีกขวางอยู่กลางเมืองหลวง พบความรู้ต่ำกับดวง ต่างเท้าทวงหนทางสร้างฝัน
สวัสดีครับ อยู่กับผมมอสอริทัศน์เจริญทรัพย์ครับ
อยู่ห้องเช่า กินข้าวริมทาง
วันนี้เราก็
ทำงานรับจ้างได้ตังค์นิดหน่อย
เก็บงานละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเก็บ slope นะครับอ่า
คือความจริงที่ท้าให้
เนื่องจากฝนตกนะครับทำให้ดิน ออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแล้วก็
ถอย แต่ใจดวงน้อยไม่ยอมไว้
ทีนี้เราจะเก็บ slope นะครับ ใช้คันเล็กเก็บ slope นะครับ
วัน ความฝัน
ก็
และคำสัญญา
คันใหญ่จอด เรียบร้อยนะครับจัด
ก่อนหักใจ
ท่าแล้วนะครับ
ลาบ้านเราวัน
เตรียมตัวออกงานต่อนะครับ
นั้น ความหมายไม่เคยแปรผัน ยังเชื่อสักวันฟ้าคงเข้าข้าง อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกายข้างกองไฟ ยังมีไออุ่น กลับจากนายังหอมละมุนกรุ่นดอกราตรีลอยลมข้างทา
คือ การทำงานของเจ้าคูโบต้า
ง
ยู ห้าสิบห้า นะครับ
อยู่เมืองหลวงยามเหงาทนหนาวโดยเดียวดาย
ก็ มา ทำงานเก็บงานตรงนี้นะครับ
ตากแสงไฟนีออนก็ไม่สาง ดังเศษดาวลอยในฟ้ากว้างพรุ่งนี้เส้นทางจะเป็นอย่างไร หลับตาฝันถึงภาพบ้านเรายังเห็นยอดพร้าวไว้ในแสงเดือน ลมหนาวคืนนี้ย้ำเตือนผ่านอีกหนึ่งเดือนแล้วในเมืองไกล เฝ้าฝันถึงวันได
เราจะเก็บ
้ดี
ละเอียดทุกครั้งนะครับก่อนส่งงานนะครับ
มีงานที่
ไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือรัฐบาลนะครับ
ตามวาดหวังไว้
ก็ทำทีเดียวจบนะครับ
คือวันหนึ่งที่หัวใจ
ก็ ทำให้มันโอเคมากที่สุดนะครับ
จะหอบรักไปซบอุ่นไอ
ก็ใช้คันเล็กตบเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ดิน อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกายข้างกองไฟ ยังมีไออุ่น กลับจากนายังหอมละมุนกรุ่นดอกราตรีลอยลมข้างทาง อยู่เมืองหลวงยามเหงาทนหนาวโดยเดียวดายตากแสงไฟนีออนก็ไม่สาง ดังเศษดาวลอยในฟ้ากว้างพรุ่งนี้เส้นทางจะเป็นอย่างไร หลับตาฝันถึงภาพบ้านเรายังเห็นยอดพร้าวไว้ในแสงเดือน ลมหนาวคืนนี้ย้ำเตือนผ่านอีกหนึ่งเดือนแล้วในเมืองไกล เฝ้าฝันถึงวันได้ดี มีงานที่ตามวาดหวังไว้ คือวันหนึ่งที่หัวใจ จะหอบรักไป ซบอุ่นไอ ดิน คือวันหนึ่งที่หัวใจ จะหอบรักไป ซบอุ่นไอ ดิน